สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ มื้อนี้ก็ได้มาหาสำนักปู่เทพคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ซึ่งมีผู้ที่เพิ่นโชคดีนะครับ จากเอ่อปู่เทพให้ไปเพิ่นโชคดีเพิ่นก็เลยได้ดอกหมอกดอกไม้ได้ผลหมากผลหลากไม้มาถวายนะครับ พี่น้องครับเพิ่นเป็นผู้โชคดีสองคนครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เลยได้มามาไหว้ปู่เพื่อจะได้โชคได้ลาภกลับขึ้นไปคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ
ได้ตัวไหน
ครับ
ใช่ไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับผม
หนึ่งสองสามสี่
ผู้เป็นโชคดีมันก็จะได้จุดธูปมงคลเสียงทายนำนะครับ
ครับเขาเออเราเปิดซิ่งเลยได้นี่มือนี่
มีจุดเชียงห้าแม่ขอโศกขอลาภนะครับเนาะพี่น้องจากท้าววิรูปักษ์ครับพี่น้องคนที่สิบแปดเนาะ
อ้าว
คนโชคดีสี่สามเด้อพี่น้องคนจะมา
ตั้งนะโมขึ้นสามจบเลย
ปูครับพี่น้องเนาะ
ตั้งนะโมขึ้นเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเจ้าค่ะ
เสร็จแล้วกล่าวคำบูชาดอกไม้ธูปเทียนเดี๋ยวปู่เทพจะพาพูดนะ
เจ้าค่ะ
พูดตามอิมินาสกาเลนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
อ้าวกล่าวคำขอขมาตามวันทามิพุทธัง
วันทามิพุทธัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมาทเมพันเต
ขมะคะเมพันเต
วันทามิธัมมัง
วันทามิธัมมัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมาทเมพันเต
ขมะคะเมพันเต
วันทามิสังฆัง
วันทามิสังฆัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมาทเมพันเต
ขมะคะเมพันเต
วันทามิสังฆัง
วันทามิสังฆัง
สัพพเมโทสัง
สัพพเมโทสัง
ขมาทเมพันเต
ข ขมาทเมภันเต
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำแล้ว
ได้กระทำแล้ว
ล่วงเกินแก่ผู้ใด
ล่วงเกินแก่ผู้ใด
ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น
ทั้งในอดีตชาติก็ดี
ทั้งในอดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ปัจจุบันชาติก็ดี
ขอให้เขาเหล่านั้น
ขอให้เขาเหล่านั้น
จงอโหสิ
จงอโหสิ
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
แม้แต่กรรมใด
แม้แต่กรรมใด
ที่ใครๆ
ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้า
ทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรมนั้น
ขออโหสิกรรมนั้น
ให้เขาเหล่านั้นทั้งหมด
ให้เขาเหล่านั้นทั้งหมด
สาธุ
สาธุสาธุ
อ้าว ถวายเครื่องบูชาพระพุทธก่อนเดี๋ยวจะพาพูดอาปากธูปลง
สาธุ
จุดธูปเสียงทายก่อนครับ แล้วก็มานั่งตามเดิม เดี๋ยวปู่จะพาบูชา พระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ บูชาคุณบิดามารดา บูชาเทพยดาที่อยู่ตรงนี้ก่อน
จุด
จุด จุดเลย จุดธูปมงคลเลย บางครั้งพี่น้องมาอาจจะ ธูปตัวนี้ เลขตัวนี้อาจจะช่วยแบ่งเบาท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
สาธุ
ขอให้มั่นใจในสิ่งที่เรามา ขอให้ปู่ท้าววิรูปักษ์หรือปู่เทพดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้ตัวเป็นคนหัวเป็นนาค จงช่วยบำรุงอภิบาลให้ทุกท่านที่เข้ามากราบ จงพบแต่ความสุข ความมั่งคั่ง ความเจริญความรุ่งเรืองเด้อ หากแม้นพี่น้องที่กำลังดูอยู่ทางบ้านเกิดปัญหาด้านทุกข์ในด้านจิตใจ สถานที่ตรงนี้ อาจจะแบ่งเบาภาระ ในด้านจิตใจพวกท่านได้ ไม่มีเงินจักบาทก็มาได้ครับมาเลย
ครับ
มาที่ปู่เทพ เดี๋ยวปู่เทพจะพาทุกท่านขอขมากรรม ขอขมากรรมไม่ใช่ขอขมาแต่เจ้ากรรมนายเวรไหน มันจะมีเจ้าคุณนายคุณด้วยที่เรายังไม่รู้
อืม
นะครับ เจ้าคุณนายคุณนี่คือใคร คนที่เคยเกื้อกูลเรา เทวดาที่เคยเกื้อกูลเรานะครับ เราต้องให้บุญกับเขาด้วย เอาไปปากแล้วแล้วแล้วมานั่ง คุณยายไปเอาน้ำมาขวดหนึ่งฝั่งโน้น โมขึ้นสามจบ ถือน้ำไว้ด้วยสิ เออ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
สูปะ
สุปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
โอมพาลี
โอมภาลี
สติตะ
สติตะ
ริปยะ
ริปยะ
โพนชตุ
โพชตุ
สวาหะ
สวาหะ
สินเนนทรัง
สีเนนทรัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ริมุมารัง
ริมุมารัง
วราหาริ
วรหาริ
ภุมมะเทวะ
ภูมะเทวะ
มาตาปุตตัง
มาตาปุตตัง
วะโอรสัง
วะโอรสัง
เทวา
เทวา
นุกัมปิโต
นุกัมปิโต
โปโสสัทธา
โอโสสัทธา
ภัทรานิ
ภัทรานิ
ตัสสะ
ตัสสะ
นุภาเวนะ
นุภาเวนะ
วันทามหัง
วันทามหัง
รัตนะ
รัตนะ
รัตยัง
รัตยัง
บุญญเขตัง
บุญญาเขตัง
อายุวัฒโก
อายุวัฒโก
ทานวัฒโก
ทานวัฒโก
สิริวัฒโก
สิริวัฒโก
สัพพทุกขา
สัพพทุกขา
อุปัฏฐวา
อุปัฏฐวา
โอมศรีคเนสา
โอมศรีคเนสา
ยันนมหา
ยันนมหา
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
โอ เค อ้าว เตรียมหยาดน้ำ จำไว้นะครับ พี่น้องอย่าเพิ่งเปิดเด้อ จะพา อ่า เขาเอ่นว่าจะพาอธิษฐานจิตก่อน ก่อนที่เราจะหลั่งน้ำลงธรณี นะครับ เราจะให้เจ้ากรรมนายเวร เราจะให้เจ้าคุณนายคุณ เราจะให้เทวดาที่รักษาโลกธาตุทั้งสี่ อินพรหมยมยักษ์ทั้งหลาย นะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากระทำล่วงเกิน ขอให้น้ำที่เราจะหยาดไปนี้ ให้เราอ่ะ หลีกเว้น สามแสนสี่หมื่นภูเขากา สามแสนสี่หมื่นภูเขากาเนี่ยแปลว่าอะไร สามแสนสี่หมื่นภูเขากาแปลว่าเรากำลังเจออยู่ตอนนี้ เจอทั้งกรรม เจอทั้งเวร เจอทั้งบาป กรรมก็คือไฮหน้าตากา ทรัพย์สินเงินทอง ชีวิตครอบครัว เฮาบ่อยากทุกข์ เฮาบ่อยากยาก เฮาอยากสิย่างข้ามไปเลย ภูเขาอันนี้มันใหญ่แห้ง คำว่า สามแสนสี่หมื่นภูเขากาในโลกมนุษย์นี่ มันยิ่งใหญ่แห้ง มันเป็นอันสิ่งบ่ดี ขอให้ ขอให้คุณ คุณยายทั้งสอง ได้ย่างข้ามภูเขาลูกนี้เด้อ มันเป็นภูเขาของกรรม เขาเรียกว่าภูเขากรรมนะ เอฟ ซี ที่ทุกคนต้องดิ้นรน มันร้อน มันหนาว มันทุกข์ มันยาก ภูเขาตัวนี้เขาเรียกว่าภูเขากล้าที่เกิดอยู่กลางเมืองมนุษย์ คือกรรมนั่นเอง กรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ ได้พบเจอมา มันยังไม่ผ่านพ้น หนึ่งไม่มีเงินแล้ว สองความทุกข์ยากปากหมองแล้ว สามความไม่สบายอกสบายใจแล้ว สี่ความไม่เจริญต่อการงานหน้าที่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างปู่เทพจะพาให้ท่านได้ก้าวผ่านบ่วงกรรมบ่วงเวรบ่วงบาปเด้อ คิดยังไงถึงได้มาหาปู่เทพเชื่อและศรัทธาในตัวปู่ไหม
เชื่อและศรัทธาเจ้าค่ะ
มากี่รอบแล้วทั้งหมดบอก เอฟ ซี หน่อยสิ
มาสามรอบสามรอบแล้วเจ้าค่ะ
มีอะไรสิ่งดีๆเปลี่ยนขึ้นกับตัวเองบ้างไหม
มีเจ้าค่ะ
มีใช่ไหม
มีเจ้าค่ะ
อืมถ้าไม่มีคงไม่ได้มาหาปู่เทพเนาะคงไม่เชื่อเนาะฉะนั้น เอฟ ซี อธิษฐานไปพร้อมๆกันถึงพวกท่านไม่ได้มาพวกท่านก็ดูคลิปอยู่ อย่ากดกายนะครับดูเลยแล้วแชร์ต่อคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่ยูทูบเบอร์ได้มาเห็นพอดีที่ปู่เทพกำลังทำพิธีอยู่ไม่ได้นัดแนะกันนะครับ เพราะว่าทุกคนที่มาหาปู่เทพปู่เทพจะพาทำแบบนี้นี่เป็นความลับของตำหนักฉะนั้นในเรื่องแล้วว่าความลับมันไม่มีในโลกใช่ไหม เราก็จะเปิดเผยพิธี เนี่ยเขาเรียกว่าแก้ไขบ่วงกรรมบ่วงเวรบ่วงบาป พูดตาม อย่าเพิ่งหยาดน้ำนะถือไว้สาธุ
สาธุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอล้างน้ำลงเหนือแผ่นแม่ธรณี
ขอล้างน้ำลงเหนือแผ่นธรณี
ขอให้แม่ธรณี
ขอให้แม่ธรณี
จงมาซอยคำ
จงมาซอยคำ
พญานาคอยู่ในน้ำมาซอยสู้
พญานาคอยู่ในน้ำมาซอยสู้
สัตว์ตัวสั่นและตัวลี่
สัตว์ตัวสั่นและตัวลี่
สัตว์ตัวพี่และตัวผอม
สัตว์ตัวพี่และตัวผอม
ตัวหอมและตัวเหม็น
ตัวหอมและตัวเหม็น
ตัวเป็นและตัวใต้
ตัวเป็นและตัวใต้
มีทั้งหมอนรก
มีทั้งหมอนรก
ตั้งไว้เป็นแดน
ตั้งไว้เป็นแดน
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
ครอบครัวข้าพเจ้า
หลีกเว้น
หลีกเว้น
สามแสนสี่หมื่น
สามแสนสี่หมื่น
ผู้เขากา
ผู้เขากา
ที่เกิดอยู่กลางเมือง
ที่เกิดอยู่กลางเมือง
ขอให้เงินและคำ
ขอให้เงินและคำ
ได้หุ่งเฮืองมาฮอด
ได้หุ่งเฮืองมาฮอด
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้กอดบุญกอดท่าน
ได้กอดบุญกอดท่าน
ฝูงหมู่ม่านอย่าได้มาของ
ฝูงหมู่ม่านอย่าได้มาขอ
ฝูงพี่น้องวงศา
ฝูงพี่น้องวงศา
ฝูงอ้าวอ้าและพ่อแม่
ฝูงพี่น้องพ่อแม่
ฝูงเฒ่าแก่และตายาย
ฝูงเฒ่าแก่และตายาย
ฝูงที่ตายไปแล้ว
ฝูงที่ตายไปแล้ว
ให้ไปหอดไปถึง
ให้ไปหอดไปถึง
ทุกๆองค์
ทุกๆองค์
ทุกๆตน
ทุกๆตน
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อิทังเมโหตุ
อิทังเมโหตุ
สาธุ
สาธุ
เอาน้ำไปลินแล้วก็อนุญาตเอามาลัยขึ้นห้อยมังกรห้อยพญานาคตามที่เราห้อยวันนั้นเหมือนเดิมแล้วท่านจะมีโชคสาธุครับ
สาธุ สาธุ
เอาน้ำไปลินครับ
ตรงนี้ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ต้นไม้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวได้เห็นได้ดูดูกำลังไหม้
ใจหอนใจร้อน
อย่าลืมเอาดอกไม้
ได้พวงมาลัยมาไหว้มาของนะครับพี่น้องครับ
ปูอันเก่าเหนียวออกบ่ขน่อย
อย่าเพิ่งเอาออกเขาวันนั้นแหละ
สาธุ
กลิ่นมันหอมอยู่
สาธุขอให้เฮงเฮงเฮง
เฮงๆปังๆน้อยคุณแม่เนาะ
เจ้าค่ะสาธุสาธุ
ปูนล่ะ
ไม่ให้สงสัยจะให้เลข
เออให้เลขปูแหละ
ให้เลขปู่
เออให้เลขปูเลย
ตัวตัวสุดท้าย
ไม่อยากให้สับสนเนาะ
เออจะให้หลายตัวเดี๋ยวลูกศิษย์ไม่มีตังค์ซื้อ
มีแต่มีแต่สอง
แม่น
มาลุ้นตัวสุดท้าย
อืมตัวสุดท้ายมันน่าจะมีเลยมันน่าจะขึ้นมาแล้ว
ที่จริงมันน่าจะขึ้นหมดเลยนะมัน
อืม
มันท้ายหมดแล้ว
ขาวจั๊วะ
สะอาดเนาะ
เออ
อืมสงสัยจะให้ไม่ให้ให้มาแค่สองตัวตัวเดียวสอง
สองตัวเดียว
เออแสดงว่าจะเจ้าที่เราต้อง
แล้วข้างๆอ่ะนะ
แปดเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวคุณแม่ไล่ไหมเบิ้งตอนแรกคุณแม่เห็นตัวใดเนาะ
ตัวแรกเห็นเป็น อ่า
สองมันหูว่าอะไร
สองอ่ะนี่นี่นี่แต่แต่แต่ข้างบนนี้จะเป็นเลขหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จะเป็นหนึ่งเนาะเนาะข้างบนนี้จะเป็นหนึ่งนี่เป็นสองอันนี้ก็เป็นหนึ่ง
แล้วเป็นหก
ตรงกลาง
หกหรือเก้าคุณแม่
ตัวนี้
ใต้เลขสอง
ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับอ่ะอ้าว
นะนะ
มาเป็นเก้าแล้วนะ
นานชัดเจนเนาะคุณแม่เนาะ
ชัดเจนจ้ะ
สองหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกได้ไหมคุณแม่
สองหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกมาตัวเดียวกันเจ้าค่ะ
ตัวเดียวกันได้เนาะ
เก้าสองหนึ่งหกแต่ว่าเก้าเนี่ยกับหกตัวเดียวกัน
โอ้
ตัวเดียวกัน โอ้ยงวดวังหนึ่ง
เออ
หกห้า
อืม
ลืมว่าหกกลับ
อืมกับหัว
เออระวังเด้อนี่คือกัน
เขียนใส่มือให้
อืมหนึ่งหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกตัวเดียวกัน
จ้า
เอา
หนึ่งหกหนึ่งหกมันจะไปมาออกงวดนี้บอก
ครับพี่น้องพี่น้องเห็นตัวใดครับพี่น้องครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยครับพี่น้องครับตาเห็นตัวใดนะครับ
เอาเหลือปูไป
อืม
เอาว่ามา
เออคุณแม่มาแต่ทางไหนนะคุณแม่
มาแต่บ้านสางเรือจ้ะ
บ้านสังเรือเนาะ
จ้ะ
ทั้งทั้งสองทั้งทั้งสองคุณแม่เนาะ
ค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับเป็นจะไปมาจังไดจึงจังไดมาเส้นไหวหรือมาเอ่อแก้บนมาคือจังไดคุณแม่มื้อนี้
บ่ได้แก่บนดอกบ่ได้มาบนหยังกับเล่าดอก
เออเออเออ
นับถือเคยเห็นเล่านะ
ครับครับ
ก็เลยได้
ไปร่วมงานกัน
ไปร่วมงานกันเวลาอบรมอบหยังผัดแต่กี้ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเป็นคันนี้นะนะ
อ๋อ
บัดทีนี้ก็เลยคิดฮอด
ครับ
อื้อ บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามเลาโดน ไปไปเถาะว่า บัดมาตะลึงว่าเห็นเลามีอาศรมบัดเทื่อนี้
อื ม
เออ อ้าว เป็นปู่อีหลีตั่วบัด ใหญ่อีหลีตั่วบาดนี้ก็เลยว่าก็เลยพากันมาหาเลาเยี่ยมเลาเรื่อยเรื่อย
ครับ ครับ
มา
มาจักเทื่อแล้วครับผม
สามเทื่อนี่ล่ะจ้ะ เฉพาะแต่ช่วงเลาเป็นแต่กี้แต่กี้รู้จักซื่อซื่อบ่
ถึง ว่า
บ่คิดว่าเลามีอาศรมนะ ก็บ่เคยมา
ได้ มาสามเทื่อนี่ได้โชคได้ลาภจักเทื่อล่ะคุณแม่
มันก็สิ
ได้ ได้มาสองเทื่อค่ะ
โอ
โอ้มาสามเทือแต่ได้โศกไปสอง
้
มา
สองเทื่อเทื่อแรก
เทือ
มามามาเทื่อแรกกะเอาไปกะ มันจะออกอันนี้นะ
เอาตัวไหน
ออก ไปเขียนไว้แหมท่าน
เขียนแล้วก็ลบ
อืม
ศูนย์สามหก
ทิ้ง
โอ
ศูนย์สามหกเลย้นะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
โอ้เต็มๆลำเลยคุณแม่
ปูยังปัดออก
โอ
ปัดออ้ก
ปูปัดออกเขียนแล้วไปขยำใส่ถังขยะไว้
โอ
บัดเล้ขออก
เนาะ
โอ้
โอ
โอ้ย
ย
้
เนาะเสียดายเนาะสามตัวตรงๆเลยเนาะ
เสียดายแห้งค่ะ
สามตัวนะคุณแม่เนาะ
โอ
ศูนย์หก้สาม
โอ้ เต็มลำเลย
เต็มเต็มเลย แต่ว่าบ่เอา
ครับ
บัดไปเอาไปเอาหกสามห้าสิบบาทวาสนาห้า
อ่าดีดี
อืม
สิบบาท
ดีดี
ลอตเตอรี่นำได้ไหมคุณ คุณแม่เนาะ สนับสนุนลอตเตอรี่
โอ้ยลอตเตอรี่นั่น
ไทยเรา
มันบุญบ่ทันฮอดลอตเตอรี่จ้า
บ่ทันฮอดเนาะ สิฮอดงวดนี้ล่ะคุณแม่
โอ้สาธุ
คุณแม่ มาให้ถูกมาสองคนก็ให้สิบสองล้าน คนละ
อุ๊ย
ส
สิบสองล้าน
สา
าธุ
ธุ สาธุ
เนาะ
สาธุ สาธุ
เสียนำยูทูบเบอร์นี่ล่ะ
ได้ได้ยังคุณแม่งวดนี้ปู่แกให้ยัง
ยังเลย
ยังเลย
เขียนใส่ฝ่ามือ
ยังเลยงวดบางหนึ่งหันปู่เขียนให้หกห้าหกหนึ่งสี่สาม
ยังทันได้เขียน
โอ้โฮ
สี่หนึ่ง
ไม่ ตัวนั้นเพิ่น
อืม
แปดสองแปดสาม
เขียนให้นั่น ตัวนั้นเขียนต่างหาก
โอ
แต่
ปู่เขียน
้
เขียนใส่มือ
ให้ต่างหาก
ครับ
เออ
บัดนี้เราเขียนใส่มือให้
สี่สาม
ไม่
หก
ห้าหก
หก
ห้าหกหรือ
โอ
ห้า
หกห้านี่
บัดนี้เราก็สิให้โตที่มีปัญหา
้ ครับ
ก็เอาไปให้แม่เอาไปให้ป้าเราเบิง
เออ
เราก็แปลให้เก้าหกห้า
เก้าหกหาเลยปาน
เต็มลำอาญะอีกอะ
โอ้ยบัดมือเลขออก
ลืม
ลืมบ่เอา
โอ
โอ
พอ้ดีมามันก็จะมีปัญหาเขามาหาพอดีมือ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 ว่าน
้ อา ครับ
จนว่าสั่นเบิดอยู่บ่เป็นสุข
โอ
อื้ม
ก็เลยได้โทรมาหาปู่ปู่เฮ็ดจั่งใดว่าซั่นผู้น้อยคือจังมีปัญหาเข้ามา
รุมเร้าหลายแท้
รุมเร้าแฮงแท้
ครับ
ที่เขาก็สิยึด
โอ้
บัดนี้เอาละเด้อว่าแล่นหาเนี่ยตอนนี้เขาให้หาเงินไปเสียให้เขาอยู่หนึ่งแสนก็คือเสียดอกให้เขาแล้วเราก็ไปยืดเขา
อืม ครับ
ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิได้เราก็เลยบ่มีทางออกก็เลยมาขอพึ่งบารมีกับปู่
ปู่
เทพค่ะ
ครับ ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะคุณแม่เนาะ
สาธุ
เฮงๆปังๆปลดหนี้ปลดสินไปด้วยกัน
สาธุ จ้า
ทั้งสองท่านสองฝ่ายเนาะ
จ้า
อืม ตอนนี้งวดนี้สอบพิเศษยัง มี มี มีสอบพิเศษในตัวในใจเจ้าของยัง
เจ้าของชอบพิเศษอยู่ตอนนี้ก็คือ เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปดของตัวเอง
ค่ะ
เจ็ดสามแปดเนาะ
เจ็ดสามแปดของตัวเองค่ะ
ครับ
ปูแล้วเนี่ยเมืองอ่างแหละบัดนี้
อืม
เจ็ดสามแปด
ปูเนี่ยเมืองอ่างแล้ว
เอาโอเคครับผม
ค่ะจักสิเป็นจังใดยังบ่ทันฮู้ก็ต้องมาพึ่งใบบินเอ่อพึ่งใบบุญบารมีนำปู่เจ้าค่ะ
ไม่ เนาะแม่นอยู่ครับ โอเคครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เฮงๆปังๆเด้อ
สาธุสาธุ